ทำไมคนเป็นเบาหวานต้องฉี่บ่อยตอนกลางคืน ตื่นมาฉี่กลางดึกคืนละ3รอบบ้าง4รอบบ้าง บางคนนี่ไปถึง5รอบเลย ถ้าฉี่บ่อยอย่างนี้แล้วจะไปนอนตอนไหน สาเหตุของการที่ฉี่บ่อยของคนเป็นเบาหวานอ่ะก็เพราะว่าร่างกายกำลังขับน้ำตาลทิ้งนั่นเอง หรือเป็นสัญญาณว่าคุณควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีเลย ต่อไปนี้คือสาเหตุหลักของการที่ตื่นมาฉี่บ่อยกลางดึกนะครับ 1. น้ำตาลในเลือดสูง จนไตรับไม่ไหวต้องขับน้ำตาลทิ้งทางปัสสาวะ เจ้าน้ำตาลนี่แหละที่ในการดึงน้ำเข้ามาในตัวมันเอง เรามีปริมาณฉี่ที่เยอะกว่าคนปกติทำให้เราปัสสาวะเต็มและฉี่ออกบ่อยกว่าคนทั่วไป 2. การที่น้ำตาลในเลือดสูงทำให้น้ำตาลน่ะดึงน้ำออกจากเซลล์ทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ง่ายกว่าคนทั่วไปทำให้กระหายบ่อย ดื่มน้ำบ่อยขึ้น ซึ่งเมื่อดื่มน้ำบ่อยขึ้นก็ไปเพิ่มการทำให้เราฉี่บ่อยขึ้นนั่นเอง ฮอร์โมนที่ควบคุมปัสสาวะหรือที่เขาชื่อว่า ADH ลดลงในคนที่เป็นเบาหวานเรื้อรังไตไม่สามารถกักน้ำไว้ได้ดีในตอนที่เรานอนทำให้รู้สึกปวดฉี่และตื่นมาฉี่นั่นเอง ทั้งหมดนี้ที่หมอพูดมาต้นเหตุมาจากสิ่งเดียวเลยคือน้ำตาลในเลือดที่สูง ทีนี้ถ้าคุณอยากจะลดการตื่นมาฉี่กลางดึกด้วยขั้นตอนต่อไปนี้ 1. ตอนเย็นคุณต้องพยายามคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้นิ่งให้ได้นะครับมื้อเย็นต้องเป็นมื้อที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อยมากๆเป็นไม่ได้ไม่ต้องกินข้าวเลย และเพิ่มไฟเบอร์เยอะๆเพราะไฟเบอร์จะไปบล็อกการดูดซึมน้ำตาลเข้ามาในเลือดมากเลยคือพยายามเดินเบาๆในหลังมื้อเย็นนะครับจะทำให้น้ำตาลในเลือดจากมื้ออาหารนะไม่พุ่งขึ้นสูงเพราะมันจะเอาไปใช้จากการที่เราเดินทันทีหลังจากกินอาหาร 2 คือต้องเลี่ยงการดื่มน้ำก่อนนอนอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะครับถ้าหิวทนไม่ไหวจิบได้เพียงเล็กน้อยครับ 3 อันนี้ขาดไม่ได้เลยคือต้องเสริมอาหารที่เข้าไปเสริมการลดระดับน้ำตาลในเลือดหรือเพิ่มความไวต่ออินซูลินให้กับร่างกายของเรา 1 resveratrol 2 ALA 3 โครเมียม 4 คือแมกนีเซียม 5 คือเบอร์เบลีนนะครับผมทั้งหมดนี้พยายามกิน 5 ตัวนี้ให้ได้ทุกวันนะครับผมเคสจริงจากพ่อหมอเองจากปกติพ่อหมอนะครับเป็นคนที่ต้องตื่นไปฉี่กลางดึกประมาณคืนละ 3-4 รอบทุกคืนแต่หลังจากที่คุณพ่อได้กินอาหารเสริมตัวที่หมอผลิตออกมาตัวนี้นูตราพามโดยที่กินต่อเนื่องนะครับเป็นเวลา 6 เดือนนะครับผมทำให้ตอนดึกจากที่ต้องตื่นไปฉี่ 3-4 รอบก็กลายเป็นตื่นแค่คืนละ 1 รอบเท่านั้นเองที่สำคัญเลยคือไม่ต้องกินยาเบาหวานอีกเลยเพราะพ่อหมอมีแค่ภาวะน้ำตาลเกินยังไม่ถึงขั้นเบาหวานสำคัญเลยตื่นมาไม่เวียนหัวรู้สึกสดชื่นทั้งวันสามารถทำงานขับรถไปไกลๆได้โดยที่ไม่ต้องนอนพักและค่าน้ำตาลสะสมในเลือดก็ดีขึ้นไปด้วยนะครับใครก็ตามที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นเบาหวานเพราะก่อนเบาหวานนอนไม่พอต้องฉี่บ่อยอย่าลืมปรับพฤติกรรมตามที่หมอบอกนะครับและหาอาหารเสริมที่ช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับผมเพิ่มความไวต่ออินซูลินไปลองทานดูและถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะใช้ตัวไหนอย่าลืมให้นูตราพามจาก